คุณเคยไว้ใจใครจนหมดใจไหม และเคยมีไหม วันที่ความไว้ใจนั้นกลายเป็นบาดแผล คนที่คิดว่าเป็นเพื่อนแท้ กลับทำร้ายเราด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง คำถามคือ ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อถือยาก เราจะรู้ได้อย่างไรว่า คนไหนจริงใจ คนไหนเข้ามาเพื่อหวังผล สวัสดีครับ เราขอต้อนรับคุณเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า นิทานเพิ่มปัญญา ช่องที่จะพาคุณเดินผ่านเรื่องจริงร่วมสมัย เรื่องเล่าเตือนใจ และเหตุการณ์ที่ซ่อนบทเรียนสำคัญไว้เสมอ ทุกเรื่องราวที่นี่จะทำให้คุณได้คิด ได้เห็น และได้เข้าใจชีวิตในมุมที่ลึกขึ้น เพราะบางครั้ง ความจริงที่มีค่าที่สุด ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่เอง และเรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของเพื่อนคำสั้นๆที่ควรมีแต่ความอบอุ่น แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสีย ความเจ็บปวด และบทเรียนครั้งใหญ่ มันเริ่มจากเงินหลักหมื่น ที่เพื่อนคนหนึ่งยืมไปอย่างสนิทใจ แต่จบลงด้วยการสูญเสียเงินหลักแสน จากไวรัสหลอกลงทุนที่กำลังระบาดในยุคออนไลน์ยุคนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดา แต่มันสะท้อนกฎของโลกใบนี้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่เราทำต่อคนอื่น มักย้อนกลับมาหาเราเสมอ และบางครั้ง มันกลับมันหนักกว่าที่เราคิดหลายเท่า ถ้าคุณพร้อมแล้ว ขอเชิญเดินเข้าสู่เรื่องราวเต็มๆ ของมิตรภาพที่แตกร้าว ความโลภที่พรางตา และกรรมที่ย้อนกลับมาในวันที่เจ้าตัวไม่เคยคาดคิดมาก่อน เรื่องจริงเรื่องนี้ อาจทำให้คุณมองคนรอบตัวต่างไปจากเดิมเลยทีเดียว
การและบอสเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ทั้งคู่เคยผ่านทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย และความฝันวัยเด็กมาด้วยกันมากมาย การเป็นคนจริงใจ พูดตรง แต่ใจอ่อนเสมอเมื่อเป็นเรื่องของเพื่อน เขาเชื่ออยู่ตลอดว่าบอสเป็นเพื่อนแท้คนหนึ่งที่พร้อมจะยืนข้างกันในทุกสถานการณ์ ส่วนบอสเป็นคนพูดเก่ง เข้ากับคนง่าย และมักจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขากำลังทำงานออนไลน์ที่กำลังเติบโต การไม่เคยสงสัยอะไร เพราะเพื่อนกันมานานถึง สิบ ปี ความไว้ใจมันฝังแน่น จนไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เปลี่ยนชีวิต เย็นวันหนึ่ง ในขณะที่การกำลังนั่งทำงานอยู่ที่บ้าน โทรศัพท์ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีข้อความเข้า เป็นข้อความจากบอส ช่วยกูหน่อย มันหมุนงานไม่ทัน เดี๋ยวคืนปลายเดือนแน่นอน เชื่อใจกูดิ การอ่านแล้วก็ยิ้ม เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บอสมาปรึกษาเรื่องปัญหาชีวิต เสียงในหัวการบอกตัวเองว่า เพื่อนเดือดร้อนเราต้องช่วยสิ ไม่ทันได้คิดอะไรมาก เขากดโอนเงินให้ทันที ยอด สองหมื่น บาทปรากฏอยู่บนหน้าจอ พร้อมข้อความแนบว่า เอาไปก่อน เดือดร้อนจริง ๆ ก็ค่อยบอกกันนะ ตอนนั้นการรู้สึกดีด้วยซ้ำที่ตัวเองช่วยเพื่อนได้ เขาไม่เคยเชื่อเลยว่าเพื่อนแท้จะทำให้ผิดหวัง เงินจำนวนนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับเขา สิ่งสำคัญคือมิตรภาพที่มีต่อกันต่างหาก แต่หลังจากวันนั้น พฤติกรรมของบอสเริ่มเปลี่ยนไปแบบที่การรู้สึกได้ทันที จากที่เคยตอบไลน์ไวพูดคุยกันทุกวัน ตอนนี้บอสเริ่มตอบช้าลง หนึ่งชั่วโมงบ้าง สองชั่วโมงบ้าง และบางทีก็อ่าน แต่ไม่ตอบ เมื่อถึงปลายเดือนตามที่สัญญาไว้ บอสก็ส่งข้อความมาแค่สั้นๆว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาอีกหน่อยนึง ช่วงนี้งานมันตึงจริง ๆ การยังใจดี ตอบเพียงว่าไม่เป็นไร ให้เวลาจัดการงานก่อน แต่ความรู้สึกบางอย่างในใจเขาก็เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆขึ้นมา ความสัมพันธ์สิบปีทำให้เขาพยายามปัดความกังวลออกไป คิดว่าบอสคงแค่ยุ่งจริง ๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานปัญหาก็เริ่มชัดเจนขึ้น บอสเริ่มไม่รับโทรศัพท์ บางครั้งกดตัดสายทันที มีครั้งหนึ่งที่การโทรตอนค่ำบอสไม่รับ แต่ สิบห้า นาทีต่อมา กลับเห็นบอสโพสต์สตอรี่ว่าไปนั่งชิลในคาเฟ่กับกลุ่มเพื่อนใหม่ ท่าทางสบายใจเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ตรงนั้นแหละที่ความรู้สึกแปลกๆ เริ่มชัดเจนขึ้นในใจของการ การพยายามติดต่ออีกครั้ง บอส ขอคุยหน่อย เรื่องคืนเงินน่ะ แต่ปลายสายเงียบ ไม่มีใครรับ ไม่มีใครตอบ ข้อความถูกมองข้ามเหมือนไม่เคยมีอยู่ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป สองสัปดาห์ผ่านไป บอสยังคงหายไปเหมือนเดิม จนการได้ยินเรื่องที่ทำให้หัวใจเขาหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เพื่อนอีกคนในกลุ่มเข้ามาบอกเขาว่า บอสไปบอกคนอื่นนะ ว่ามึงเสนอให้เขายืมเอง เขาไม่ได้อยากยืมหรอก เป็นเงินแค่สองหมื่นทำไมต้องซีเรียสขนาดนั้น การตะลึง มันไม่ใช่แค่ไม่คืนเงิน แต่มันคือการบิดเบือนความจริง การโยนความผิดให้คนที่ช่วยเหลืออย่างจริงใจ การเริ่มตามต่อ และพบว่าบอสไม่ได้ยืมแค่เขาคนเดียว แต่ยืมคนอื่นในกลุ่มด้วย และใช้คำพูดเดิมๆแบบที่ใช้กับการ แต่ไม่มีใครได้เงินคืน ทุกคนกำลังถูกเลื่อน ถูกหลบ ถูกเงียบ ความจริงเริ่มเผยออกทีละชั้น เหมือนปมที่ค่อยๆคคลาย และยิ่งคลาย ความเจ็บก็ยิ่งลึก การรู้แล้วว่าเพื่อนที่เขาไว้ใจสิบปีกำลังหลอกเขาโดยไม่คิดจะรู้สึกผิด เขานั่งนิ่งอยู่ในห้องตัวเองสักพัก มองข้อความที่ถูกอ่านแต่ไม่ตอบซ้ำไปซ้ำมา คำถามเดียวลอยขึ้นมาในใจว่าทำไมเพื่อนที่เรารักถึงทำแบบนี้ได้ลงคอ คำตอบยังมาไม่ถึง แต่เรื่องจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันร้ายแรงยิ่งกว่าเงินสองหมื่นที่หายไป และมันจะทำให้การเข้าใจชัดเจนว่า ปัญหาทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ และกลายเป็นหลายเดือน บอสแทบจะหายไปจากชีวิตของการอย่างสมบูรณ์ จากที่เคยคุยกันทุกวัน กลายเป็นอ่านไม่ตอบ โทรไปไม่รับ เสียงสัญญาณเรียกดังยาว เหมือนคนปลายสายจงใจไม่สนใจ แม้แต่ข้อความง่ายๆว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ถูกทิ้งให้ลอยอยู่แบบนั้น ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผล ไม่มีความพยายามจะชี้แจงใด ๆ ในตอนแรก การยังพยายามหาเหตุผลแทนเพื่อน บางทีงานอาจจะยุ่ง บางทีอาจมีปัญหาส่วนตัว หรืออาจไม่สบาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเงียบที่ยาวนานกว่าที่ควรจะเป็น เริ่มเปลี่ยนจากความกังวล เป็นความสงสัย และจากความสงสัย ก็เริ่มกลายเป็นความจริงบางอย่างที่เขาไม่อยากยอมรับที่สุด ความจริงว่าเพื่อนสนิทคนนั้นกำลังหนีเขา และจุดที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การถูกหนี มันคือวันที่การไปเจอเพื่อนในกลุ่มโดยบังเอิญ และเพื่อนคนนั้นพูดขึ้นมาเหมือนไม่คิดอะไรว่า เออ บอสเล่าให้ฟังนะว่า มึงน่ะ เป็นคนเสนอยืมให้เอง เขาไม่ได้อยากยืมหรอก มึงทวงทำไมเงินแค่นี้ การนิ่งค้างไปทันที หัวใจเหมือนถูกกระแทกจนชา เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง นี่หรือคือสิ่งที่บอสเอาไปพูด ทั้งที่วันนั้นเป็นบอสนั่นแหละ ที่มาขอความช่วยเหลือด้วยน้ำเสียงร้อนใจ แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นคนเสนอให้ยืมเอง คืนยังมาทวงเหมือนเป็นคนใจแคบ คำพูดนั้นทำให้การรู้แล้วว่า เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้หยุดที่ไม่คืนเงิน แต่มันลามไปถึงการสร้างเรื่องโกหก เพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง บอสกำลังทำให้คนอื่นเข้าใจเขาผิด โดยไม่สนว่าเขาจะรู้สึกยังไง การกลับบ้านด้วยความสับสน เขาเปิดข้อความเก่าๆที่คุยกับบอส ทบทวนทุกประโยค ตั้งแต่วันที่บอสทักมาขอยืมเงิน จนถึงวันที่เริ่มเงียบหายไป ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บคือ เขาตั้งใจจะช่วยเพื่อนแท้ แต่เพื่อนคนนั้นกลับตอบแทนด้วยการโกหกอย่างไม่ลังเล ไม่นานหลังจากนั้น การเริ่มลองทักเพื่อนคนอื่นในกลุ่มเพื่อถามความคืบหน้า แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับทำให้ทุกอย่างพังลงไปเรื่อยๆ เพราะหันไปถามใคร ก็มักได้คำตอบแบบเดียวกันว่า กูเองก็โดน ยังไม่ได้คืนเหมือนกัน เขาก็เลื่อนกูทุกทีเลยว่าติดงาน ติดโน่นติดนี่ เอาจริงนะ กูว่าบอสกำลังโกงว่ะ
ยิ่งถาม ยิ่งสืบ ยิ่งค้นหาความจริง การก็ยิ่งพบว่าตนเองไม่ได้ถูกหลอกเพียงคนเดียว แต่มีหลายคนที่ถูกใช้คำหวาน คำอ้อน และเหตุผลซ้ำๆเพื่อยืมเงินเหมือนกัน ทุกคนมีประโยคที่คล้ายกันราวกับถูกคัดลอกมาว่า ขอเวลาอีกนิดนะ เดี๋ยวจัดการให้ ช่วงนี้งานตึงมากจริง ๆ นะมึง เดี๋ยวปลายเดือน เดี๋ยวกูโอน แต่ไม่มีใครได้รับเงินคืนแม้แต่บาทเดียว ความเชื่อใจสิบปีที่การเคยมีต่อบอส เริ่มพังลงอย่างช้าๆ จนกลายเป็นเศษซากที่ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม มันไม่ใช่เพราะเงินจำนวน สองหมื่น บาท แต่เพราะคำโกหก คำบิดเบือน และความพยายามทำให้คนอื่นมองเขาในแง่ร้ายเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง สำหรับการ นี่คือจุดที่เขารับรู้แล้วว่า เพื่อนคนนี้ไม่ใช่เพื่อนแบบที่เขาเคยเชื่ออีกต่อไป แต่ในขณะที่ความจริงเบื้องหน้าเริ่มชัดเจนขึ้น การกลับไม่รู้เลยว่า เรื่องที่หนักกว่า เจ็บกว่า และร้ายแรงยิ่งกว่านั้นกำลังรอเขาอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆ เรื่องที่ไม่ใช่แค่การถูกโกงแบบธรรมดา แต่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ กับไวรัสหลอกลงทุน และเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้การต้องตั้งคำถามกับชีวิตอีกครั้งว่า ความไว้ใจของคนเราควรมอบให้ใครได้บ้าง
หลังจากที่บอสเริ่มหนีเพื่อนทุกคนเริ่มถึงการ ชีวิตของเขาก็เหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกที่ทุกอย่างสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริง โลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตาที่เขาอยากให้คนอื่นเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง บอสเริ่มโพสต์ภาพตัวเองแต่งตัวดี นั่งทำงานกับโน้ตบุ๊กแบรนด์ดังในคาเฟ่เก๋ๆ ไลฟ์สไตล์ดูเหมือนคนที่มีรายได้มั่นคง มีอิสระทางการเงิน และประสบความสำเร็จในแบบที่หลายคนอยากเป็น ไม่มีใครรู้ว่าในความหรูหราที่เห็นนั้น มีความกดดันซ่อนอยู่ลึกกว่าใครจะจินตนาการได้ บอสมีหนี้เพิ่มขึ้นทุกวัน จากการยืมเพื่อนหลายคนและไม่คืน และยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่ใช้สร้างภาพให้คนอื่นเชื่อว่าชีวิตเขาดีจริง บอสรู้ดีว่าหนี้กำลังไล่ต้อนเขาอยู่เงียบๆ แต่เขาไม่ยอมรับมัน เขาเลือกอยู่ในโลกออนไลน์มากกว่า เพราะที่นั่นเขาควบคุมภาพลักษณ์ตัวเองได้หมด จนวันหนึ่ง ระหว่างที่บอสกำลังไถไลน์ไปเรื่อยๆ เขาได้รับข้อความจากบัญชีแปลกๆ ข้อความนั้นขึ้นต้นว่า ลงทุน เอ ไอ เทรดอัตโนมัติ ได้กำไรทุกวัน ถอนเงินได้ทันที พร้อมกับคลิปรีวิวที่ถ่ายดีเหมือนโฆษณา มีภาพคนวางแผนการเงิน จับกราฟขึ้นพุ่ง และเสียงบรรยายว่าระบบนี้ทำกำไรให้ผู้คนทั่วประเทศแล้ว บอสหยุดดูด้วยความสนใจ ข้อความดูน่าเชื่อถือเกินกว่าจะมองข้าม ทั้งกราฟสวยๆ ทั้งภาพธุรกรรมโอนเงินเข้าบัญชีที่ดูสมจริง บอสเริ่มคิดในใจว่า นี่แหละ โอกาสที่จะพ้นจากหนี้ทั้งหมด เขารีบกดเข้ากลุ่มไลน์ทันที ในกลุ่มมีภาพผู้คนพูดคุยกันอย่างมั่นใจ บ้างก็โชว์สลิปถอนเงิน บ้างก็เล่าว่าได้กำไรทุกวัน ระบบตอบแชทไว มีแอดมินคอยให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพ ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบจนบอสไม่ทันสงสัยว่ามันเป็นการจัดฉาก บอสลองเริ่มจากเงินหมื่น เพื่อทดสอบว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ตัวเลขกำไรในแอปก็เพิ่มขึ้นทีละนิด สามร้อย เจ็ดร้อย พันสองร้อย ตัวเลขพุ่งขึ้นแบบที่เขาไม่เคยเห็นจากการทำงานใดมาก่อน ผ่านไปไม่กี่วัน บอสตัดสินใจกดถอนเงินเพื่อดูว่ามันเชื่อถือได้ไหม และในไม่กี่นาที เงิน สามพัน บาทก็ถูกโอนเข้าบัญชีของเขาจริงๆ ตอนนั้นบอสแทบลืมหายใจ เขารู้สึกเหมือนตัวเองค้นพบหนทางใหม่ หนทางที่จะพาเขาพ้นจากความล้มเหลว หนทางที่จะทำให้เขามีเงินใช้คืนเพื่อนทุกคน และกลับมาเป็นคนที่มีหน้ามีตาในโซเชียลอีกครั้ง เขายิ้มอย่างพอใจ คิดในใจว่า นี่แหละ ชีวิตมันต้องแบบนี้สิ รวยเร็ว ใช้หนี้เร็ว ทุกอย่างจบสวยงาม แต่เขาไม่รู้เลยว่า การถอนเงินครั้งนี้ ไม่ใช่สัญญาณว่าระบบน่าเชื่อถือ แต่มันคือเหยื่อชิ้นเล็กที่มิจฉาชีพโยนให้ เพื่อทำให้เขาเชื่อจนหมดใจ ก่อนจะใช้ความโลภของเขาดึงเข้าไปสู่กับดักที่ใหญ่กว่าเดิม จากเงินหมื่น บอสเริ่มคิดว่า ถ้าฝากเพิ่มก็น่าจะได้มากขึ้นอีก เขาโอนเพิ่มอีกหลายครั้ง เพราะตัวเลขกำไรที่แสดงในระบบมันชวนให้หลงเชื่อ เหมือนชีวิตกำลังจะดีขึ้นจริงๆ เหมือนเขากำลังจะพ้นจากความผิดพลาดที่ผ่านมา เหมือนเขากำลังจะตั้งต้นใหม่ได้ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้คือ โลกออนไลน์ไม่ได้มีแต่โอกาส มันยังเต็มไปด้วยคนที่ใช้ความหวังของเหยื่อเป็นเครื่องมือทำมาหากิน และสำหรับบอส ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ความหวังที่เหมือนจะสูงขึ้นทุกวันกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยแม้แต่วินาทีเดียว
เมื่อยอดกำไรในระบบเพิ่มขึ้นทุกวัน บอสก็ยิ่งหลงเชื่อว่าสิ่งนี้คือโอกาสทองที่เขารอคอยมานาน ตัวเลขสีเขียวที่ไหลขึ้นเรื่อยๆทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจับเงินก้อนโตไว้ในมือ ทั้งที่ความจริงแล้ว เขาแค่จ้องตัวเลขบนหน้าจอที่ใครก็สร้างขึ้นมาได้ บอสไม่เคยหยุดคิดว่าทำไมกำไรมันง่ายขนาดนี้ เขาแค่เชื่อ เพราะเขาอยากเชื่อ
เขาคิดเสมอว่า ถ้าเพิ่มเงินลงทุนอีกหน่อย จะได้มากขึ้นอีก ความคิดนี้เริ่มวนซ้ำอยู่ในหัวบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความหมกมุ่น ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่บอสทำคือเปิดแอปดูยอดกำไร ทุกครั้งที่เห็นตัวเลขขยับขึ้น เขายิ้มออกมาเหมือนคนมีความหวังใหม่ในชีวิต ไม่นาน บอสก็ตัดสินใจทุ่มเงินเพิ่ม ทุ่มแบบไม่วางแผน ทุ่มแบบไม่คิดอะไรทั้งนั้น เขารวบรวมเงินเก็บทั้งหมดที่มี ตั้งแต่เงินสำรองฉุกเฉิน เงินที่ควรเก็บไว้ใช้หนี้ รวมถึงเงินที่ยืมเพื่อนบางคนมาด้วย เขาเชื่อเต็มร้อยว่า ครั้งนี้แหละจะทำให้ชีวิตกลับมาดีเหมือนเดิม เมื่อเงินเริ่มลดลงไปครึ่งหนึ่งจากที่เขามี บอสรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆ แต่เขายังคงเชื่อว่ากำไรที่เห็นทุกวันคือหลักฐานว่าเขาทำถูกต้องแล้ว จนกระทั่งแอดมินในไลน์ส่งข้อความมาหา ถ้าลงเพิ่มตอนนี้จะได้โบนัสอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ระบบกำลังเปิดรอบพิเศษค่ะ ประโยคนั้นเหมือนประกายไฟที่จุดความโลภให้ลุกโชนขึ้นทันที บอสไม่ถาม ไม่หาข้อมูล ไม่ตรวจสอบอะไรทั้งนั้น เขารีบโอนเงินทันทีเหมือนคนลืมตัว ยอดเงินแต่ละครั้งไหลออกจากบัญชีอย่างรวดเร็ว จนสุดท้ายเขาโอนออกไปรวมกันเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ตอนนั้นบอสคิดแค่ว่าอีกไม่นานต้องคูณสองแน่ๆ เขาจินตนาการว่าจะใช้กำไรไปคืนเพื่อนทุกคน จะกลับมามีหน้ามีตา จะลบภาพลักษณ์ที่เคยโกงเพื่อนออกไป และเริ่มต้นใหม่แบบสวยงาม ทุกอย่างถูกความโลภบังจนมิด เขาไม่เคยคิดถึงความเสี่ยง ไม่เคยตั้งคำถามกับความผิดปกติของระบบ ไม่คิดแม้แต่จะสงสัยว่าทำไมกำไรมันง่ายขนาดนี้ ทำไมคนถึงไม่รู้สึกผิดปกติเลยสักนิด บอสกดโอนครั้งแล้วครั้งเล่า มือสั่นด้วยความตื่นเต้น เขาคิดว่าความกล้าครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของความพินาศทั้งหมด หลังจากโอนเงินก้อนสุดท้าย บอสก็เฝ้าจอกำไรเหมือนเด็กคอยดูของเล่นใหม่ เขาเห็นยอดในระบบพุ่งขึ้นเร็วกว่าเดิม ตัวเลขที่แสดงบนหน้าจอทำให้เขายิ่งมั่นใจว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างที่เขาคิด เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเลขพวกนั้น ถูกตั้งค่ามาหลอกเหยื่อโดยเฉพาะ ขณะเดียวกัน แอดมินปลอมก็ส่งข้อความเร่งเร้า อีกนิดนะคะ อีกหน่อยจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ถ้ายอดถึงเกณฑ์จะปลดล็อกกำไรพิเศษค่ะ ทุกคำล้วนถูกออกแบบมาเพื่อกดจุดความโลภของเหยื่อให้เดินเข้ากับดักแบบเต็มใจ ในหัวของบอสมีแต่ภาพอนาคตที่สดใส เห็นภาพตัวเองยืนอยู่เหนือกองปัญหาทั้งหมด เขาไม่เห็นความจริงที่กำลังคืบเข้ามา ไม่เห็นเงาที่มืดขึ้นเรื่อยๆ อยู่ข้างหลังตัวเอง เขาเชื่อว่าอีกไม่กี่วัน เขาจะถอนเงินก้อนใหญ่กว่าที่เคยมีในชีวิต เขาเชื่อว่าเขากำลังจะกลับมามีคุณค่าในสายตาของคนอื่น เขาเชื่อว่าเขากำลังจะพลิกชีวิตที่ล้มเหลวให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง แต่ความจริงไม่ได้เดินตามความหวังของเขา และความจริงนั้นกำลังจะตีแสกหน้าเขาอย่างแรง ในแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัว และไม่มีทางถอยหลังกลับไปได้อีกแล้ว
คืนที่ทุกอย่างเริ่มพังลง บอสยังคงทำเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เขาเปิดแอปการลงทุนด้วยความหวังว่าจะเห็นตัวเลขกำไรพุ่งขึ้นอีกครั้ง เพราะทุกเช้าและทุกคืน ตัวเลขในหน้าจอนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตยังมีทางรอด แต่ทันทีที่แอปโหลดเสร็จ ความเย็นวาบแปลกๆ ก็แล่นผ่านสันหลังทันที ตัวเลขกำไรที่เคยวิ่งขึ้นอย่างสวยงาม หายไปครึ่งหนึ่ง ยอดลดลงแบบไม่มีเหตุผล เหมือนมีใครมาขีดฆ่าความหวังของเขาออกทีละเส้น บอสขมวดคิ้ว กด refresh หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่กด ตัวเลขก็ยังคงนิ่ง นิ่งจนน่ากลัว นิ่งจนเหมือนจงใจบอกว่า บางอย่างกำลังผิดปกติ บอสรีบกดปุ่มถอนเงินทันที แต่ระบบเด้งแจ้งเตือนว่าดำเนินการไม่สำเร็จ กรุณาลองใหม่ภายหลัง เขาลองอีกครั้ง กดซ้ำสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง แต่ก็ยังเหมือนเดิม เงินที่เขาหวังจะถอนออกมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถอนออกไม่ได้แม้แต่บาทเดียว บอสรีบดึงโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อเข้าไปถามในกลุ่มไลน์ของนักลงทุน แต่ทันทีที่กดเข้าไป กลุ่มเงียบสนิท ไม่มีข้อความใหม่ ไม่มีใครตอบคำถามของเขา แม้แต่แอดมินที่เคยตอบทุกคำในไม่กี่วินาที ตอนที่เขายังเป็นเหยื่อสดๆ ตอนนี้กลับหายไปอย่างไร้วี่แวว เขาพิมพ์ข้อความด้วยความร้อนใจ แอดมินครับ ผมถอนเงินไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับ ข้อความถูกอ่าน แต่ไม่มีใครตอบ ผ่านไปครู่หนึ่ง ไอคอนรูปโปรไฟล์ของแอดมินก็หายไป เหมือนถูกลบออกต่อหน้าต่อตา บอสรู้สึกใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขาเข้าไปที่หน้าเว็บของแพลตฟอร์ม แต่ทันทีที่เปิด หน้าเว็บขึ้นเพียงประโยคสั้นๆ ไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้ เขารีบลองในโทรศัพท์อีกครั้ง คอมพิวเตอร์อีกเครื่อง ต่อเน็ตใหม่ เปลี่ยนเครือข่าย แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร หน้าเว็บก็ยังไม่เปิด เว็บปิดหนีไปแล้ว และมันเกิดขึ้นในพริบตาเดียว บอสรีบกลับไปดูไลน์อีกครั้ง แต่ตอนนี้กลุ่มถูกลบหายไปเรียบร้อย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีปลายทาง ไม่มีแม้แต่ช่องทางติดตามใครสักคน ทุกอย่างหายไปหมด เหมือนมันไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้เลย ตอนนั้นเอง หัวใจของบอสเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบแตก เขาทรุดตัวลงตรงหน้าคอมพิวเตอร์ มือสั่น ใจสั่น และน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขามองตัวเลขในบัญชีพร้อมกับตระหนักว่า เงินหลักแสนที่เขาเพิ่งโอนไป เงินที่เขาหวังจะใช้คืนเพื่อน ใช้ปลดหนี้ ใช้เริ่มต้นใหม่ มันหายไปแล้ว เหลืออยู่เพียงความว่างเปล่าตรงหน้าจอ บอสพยายามหลอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่ระบบล่มชั่วคราว เขากด refresh กดซ้ำแล้วซ้ำเล่า กดจนมือสั่นเหมือนหวังปาฏิหาริย์ว่าจะมีอะไรกลับมา แต่ไม่ว่าจะทำกี่ครั้ง ผลก็เหมือนเดิม ความจริงมันบีบเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเขาไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป เขาถูกโกงแล้ว และมันคือการโกงที่รุนแรงที่สุดในชีวิต ขณะที่นั่งนิ่งตัวสั่นไปทั้งตัว จู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัว ความคิดที่เขาพยายามผลักออกไปตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา แต่คืนนี้เขาหลบมันไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละ ผลกรรมของตัวเอง เขาเคยทำแบบเดียวกันกับเพื่อน หายไป เลื่อนนัด หลบสาย บิดเบือนความจริง ทำเหมือนคนอื่นไม่สำคัญ และวันนี้เขากำลังโดนสิ่งเดียวกัน แต่หนักกว่า แรงกว่า และเจ็บกว่าหลายเท่า บอสรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่การถูกหลอกลงทุน ไม่ใช่แค่เงินที่หายไป แต่มันคือบทเรียนที่กำลังตามทวงหาเขา บทเรียนที่ไม่มีใครสามารถหนีได้ ไม่ว่าพยายามปิดบังแค่ไหนก็ตาม และนี่คือคืนที่โลกของบอสพังทลายลงอย่างแท้จริง คืนที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง แบบไม่มีที่ให้หลบอีกต่อไป
หลังจากวันที่เว็บปิดหนี ชีวิตบอสก็เข้าสู่ความว่างเปล่าแบบไม่ทันตั้งตัว จากคนที่เคยใช้โซเชียลสร้างภาพว่าชีวิตดี รายได้เยอะ และเป็นคนมีฐานะ ตอนนี้เขาไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่เหลือเงิน ไม่เหลือโอกาส และที่เจ็บที่สุดคือ ไม่เหลือเพื่อนคนไหนที่เชื่อใจเขาอีกต่อไป ทุกครั้งที่เปิดโทรศัพท์ เขาเห็นแต่ข้อความทวงหนี้จากเพื่อนเก่า บางคนเริ่มไม่ใช้คำว่าเพื่อนกับเขาอีกแล้ว บางคนบล็อกเขาไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ และบางคนก็ประกาศชัดเจนว่าไม่อยากยุ่งด้วยอีกต่อไป ชีวิตที่เขาสร้างภาพไว้อย่างสวยงามในโซเชียล กลายเป็นสิ่งไร้ค่า ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครสนใจ แม้แต่ภาพลักษณ์ที่เคยภาคภูมิใจ ก็กลายเป็นเหมือนเงากลวงที่ไม่มีความหมาย คืนหนึ่ง หลังจากนั่งอยู่หน้าจอคอมที่ปิดเว็บไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว บอสนั่งนิ่งอยู่นาน เหมือนกำลังทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เริ่มโกหกเพื่อน เขามองข้อความเก่าๆที่เคยคุยกับการ ความไว้ใจ ความห่วงใย และคำพูดดีๆที่การมีให้เขามาตลอดสิบปี ทุกประโยคเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดใจเขาช้าๆ จนลึกเกินกว่าจะทนได้ และสุดท้าย เขาตัดสินใจทักการ ข้อความสั้นๆ แต่หนักเหมือนก้อนหินหลายตันวางทับบนอก กู ขอโทษนะ ขอให้กูผ่อนคืนได้ไหม กูโดนหลอกหนักมาก กูไม่เหลืออะไรเลย การอ่านข้อความอยู่นาน เขาไม่ได้รู้สึกสะใจ ไม่ได้ดีใจที่บอสล้ม ไม่ได้คิดว่าที่บอสเจ็บคือสิ่งที่สมควรแล้ว มีเพียงความรู้สึกเดียวเท่านั้นที่แทรกเข้ามา เสียดายมิตรภาพที่แลกเงินถูกๆแบบนี้ การพิมพ์ตอบช้าๆ ชัดๆ ผ่อนได้ แต่ช่วยรักษาคำพูด อย่าโกงใครอีกเลย เมื่อบอสอ่านข้อความนั้นน้ำตาเขาไหลออกมาเงียบๆ โดยไม่ต้องเสแสดงอะไรอีกต่อไป เขาเพิ่งรู้ว่า มิตรภาพที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน แต่มันถูกเขาเองทำลายจนแหลกละเอียด และวันนี้เขาไม่มีสิทธิ์จะย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรอีกแล้ว เขารู้แล้วว่า กรรมของการโกงไม่เคยส่งคืนเท่าเดิม มันไม่ใช่การจ่ายกลับด้วยจำนวนเงินที่เท่ากัน แต่เป็นการส่งคืนด้วยบทเรียนที่ใหญ่พอ ที่จะทำให้คนคนนั้นได้คิดจนลึกที่สุด บอสเคยโกงเงินเพื่อนแค่หลักหมื่น แต่วันนี้เขาเสียเงินหลักแสน เพราะความโลภบังตา เขาเคยทำให้เพื่อนต้องกังวล ต้องเสียใจ วันนี้เขากลับเป็นฝ่ายต้องนั่งร้องไห้คนเดียวกลางดึก เขาเคยทำให้มิตรภาพสิบปีพังลงด้วยคำโกหก แล้ววันนี้เขารู้แล้วว่า มิตรภาพแบบนั้นมันไม่มีทางซื้อคืนได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตาม ความเสียหายทางการเงินอาจฟื้นฟูได้ แต่ความเสียหายทางความเชื่อใจ บางครั้งพังครั้งเดียว ก็ไม่เหลืออะไรให้ซ่อมแล้ว และในความเงียบของค่ำคืนนั้น บอสตระหนักชัดว่า ผลการกระทำไม่เคยหายไปไหน มันอาจไม่กลับมาทันที แต่เมื่อถึงเวลา มันจะกลับมาพร้อมแรงส่งที่ใหญ่พอให้ คนคนนั้นจำไปตลอดชีวิต บอสไม่เหลืออะไรเลย ทั้งเงิน ทั้งเพื่อน ทั้งความเชื่อใจ และนั่นคือราคาที่เขาต้องจ่าย เพื่อเรียนรู้บทเรียนของกฎแห่งกรรม ที่ไม่มีใครหนีพ้นได้
เรื่องราวของบอสและการจบลงที่ความจริงหนึ่ง ความจริงที่คนเราไม่อยากยอมรับ แต่ต้องยอมรับให้ได้ในที่สุด คือ สิ่งที่เราทำต่อคนอื่น จะวนกลับมาหาเราเสมอ บางครั้งอาจไม่ใช่ในรูปแบบเดียวกัน บางครั้งอาจรุนแรงกว่า แต่ธรรมชาติของกรรม คือการสอนให้เรารู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ บอสเคยคิดว่า โกงเพื่อนเพียงหลักหมื่นเป็นเรื่องเล็ก แต่สุดท้ายเขาต้องเสียทั้งเงินหลักแสน เสียความเชื่อใจ เสียเพื่อนรักสิบปี และเสียตัวตนของตัวเองไปอย่างไม่มีวันได้กลับคืนมา ส่วนการเขาอาจเสียเงิน แต่เขาไม่เคยเสียหัวใจที่ซื่อสัตย์ และนั่นคือคุณค่าที่ไม่มีเงินก้อนใดซื้อได้ ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ อย่าให้ความโลภทำลายอนาคต อย่าให้ความผิดพลาดเล็กๆนำไปสู่ความเสียหายใหญ่ และอย่าทำร้ายคนที่รักเรา เพราะความสัมพันธ์ที่ดี แต่ครั้งเดียวก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม ขอให้ผู้ฟังทุกคนใช้เรื่องนี้เป็นกระจกส่องใจ ให้ชีวิตเราปลอดภัยจากการกระทำของตัวเอง และขอให้คุณเจอแต่คนจริงใจ เจอแต่ความหวังดี และเจอแต่เส้นทางที่พาคุณไปสู่ความสบายใจในทุกวัน หากเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์คำว่าชอบหรือสาธุ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรื่องเล่านิทานเพิ่มปัญญา และเพื่อให้คลิปแบบนี้มีโอกาสถูกส่งไปเตือนใจคนอื่นที่อาจกำลังเจอปัญหาเดียวกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ ที่ตั้งใจทำทุกคลิป และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณเสมอครับ